ตามใจคนดู กิน นอน เที่ยว ก็จะให้เพื่อนๆเลือกให้ แล้วมาดูกันว่าทริปหนีร้อนไปเจอที่ร้อนกว่า แพ็คจะเหนื่อยหรือสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
โคตรร้อนเลยโอ้โห โอ้ยล้มล้มโอ้ my god กว่าเราจะเดินถึงหาที่พักได้อะเราจะไม่ตายก่อนเหรอ ตอนนี้เลย โรงเรียน บิกินี่กับเชิ้ตสีขาวตัวนี้เพื่อนๆเลือกตัวไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะ พีพีแพ็คนะคะ วันนี้ได้รับสารจากดำมาว่าให้ไปทำคลิปตามใจคนดู อากาศร้อนมากๆเลยแพ็คก็ไม่รู้จะไปไหน เราจะมาเปิดโพลเราจะไปไหนระหว่างพัทยาหรือเกาะล้านก็ดี เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะโหวตอย่าลืมมาติดตามไอจีแพ็คตรงนี้นะคะฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยากไปเที่ยวทะเลนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะไปไหนดีระหว่างพัทยากับเกาะล้านอยากให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะคะว่าพัทยาหรือเกาะล้านนี่อย่าลืมมาโหวตให้หน่อยนะอีกห้าทีเรามาดูกัน ขับรถไประหว่างทางดีกว่า แล้วมาดูโพลกันทีหลังนะคะตามมา ไปกัน เรามาแบบ no plan จริงๆอะ no ทุกอย่างเลยแล้วแบบตอนนี้คือน้ำมันจะหมดแล้วชิบหายแล้วค่ะ
ที่ไหนตอนนี้
อยู่ทางด่วน ทางด่วนบางนา ยาวมาก ยังไม่เห็นปั๊มหรือทางลงออกจากตรงนี้เลย ชิบหายแล้ว เพื่อนๆอยากให้ไปเกาะล้านเห็นกันไหมจริงๆอ่ะไม่อยากไปเกาะล้านเลยเพราะว่าเราไม่ได้จองที่พักแล้วเรา walk in ไปตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยจะได้นอนไหมหรือจะได้นั่งเรือกลับมาไม่อยากไปเลยอ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ก็ได้ไปกันเลย เพื่อนๆเห็นพี่คนนี้ไหมเมื่อกี้พี่เขาก็เดินมาโบกให้นึกว่าให้เราจอดที่ไหนให้เรามาจอดรูใหญ่ๆแบบอย่างนี้เลยแบบโอ้โห จอดฟรีรูใหญ่ไม่มีคันไหนเบียด
อีสปอร์ตเลย
อีสปอร์ตมากๆเลยโห พี่เขาบริการดีมากโบกแบบโบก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  เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่าหาอะไรกินหิวข้าวแล้ว แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงพัทยาเรียบร้อยแล้วท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะที่จะข้ามไปยังเกาะล้านเดี๋ยวเราอ่ะจะเดินไปซื้อตั๋วแล้วเราก็ข้ามไปกันเลยหิวข้าวมากๆเลยนะคะยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายสองโมงเราจะให้เพื่อนๆเลือกกันว่าเราจะกินข้าวที่พัทยาตรงนี้ไหมหรือเราจะข้ามไปกินที่เกาะล้านเพื่อนๆจะใจดีไหมนะหรือใจดำกับเราจังเลยสเต็ปน้องแพ็ค พูดไม่รู้เรื่องตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วจะกินข้าวที่พัทยาหรือจะข้ามฟากไปกินที่เกาะล้านเลยเลือกให้หน่อยอีกห้าทีเราไปดูกัน เอาล่ะทุกคนเพื่อนๆใน ไอ จี เรานะคะก็เห็นใจเราให้เรากินข้าวที่ท่าเรือแล้วเราก็เดินเดินเดินมาเจอร้านไก่ทอดหาดใหญ่ร้านนี้โหหอมมากน่ากินมากห้ามใจจะไม่ไหวละมาซื้อกันดีกว่าปะ ซื้อไก่มาแล้วนะคะ เราก็จะทำโพยอันหนึ่งคือ จะให้เรากินไก่อันเนี้ยข้างทางนั่งกินตรงนี้เลย หรือเราจะซื้อน้ำที่คาเฟ่ตรงนี้นั่งตากแอร์เย็นๆกินน้ำน้ำปั่นแล้วก็ตามด้วยไก่ทอดหาดใหญ่ เราจะนั่งกินตรงนี้ หรือจะนั่งกินในนี้ ผมมาเลือกกันนะคะ ว่าใครจะใจดีให้เรานั่งตรงพื้น หรือจะได้กินคาเฟ่เรามาดูกันอีกสองนาทีแล้วกัน เรารีบหิว ทุกคนใจร้ายมาก ให้เราได้กินข้างทาง ได้โอ้ย
กินชิว
ชิวๆเหรอ แล้วไก่ หืม บ่ายสามโมงยี่สิบเก้าแล้วเรากำลังจะเดินไปท่าเรือแล้วรถออกบ่ายสามโมงครึ่งเราไม่ทันค่ะ
ๆเพราะอะไรเพราะอะไรบอกเขาไปด้วย
เพราะเราเล่น
เนี่ยเซเว่นเนี่ย เนี่ยน้ำเนี่ยอะไรเนี่ย
เพราะเราเล่นเกมเศรษฐีอยู่ค่ะ
ไม่ใช่พักเลยเนี่ยไอ
มีพี่ที่เขาขายตั๋วเรือสปีดโบ๊ทอ่ะเขาก็มาบอกว่าไปสปีดโบ๊ทไหมคะ ไปกลับสองร้อยบาทก็เที่ยวละร้อยเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยราคาดีเที่ยวละร้อยเปลี่ยนเวลาให้เราไปหาห้องพักอีก แล้วอยู่มาเลยใส่ชูชีพอย่างนี้ป่าวะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะล้านเลย ดูวิวเอาไป เกาะล้าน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 สวยนะท้องฟ้าโปร่งเราหนีจากกรุงเทพอากาศร้อนมาเกาะล้าน แต่โคตรร้อนเลยโอ้โห จะเดินหาที่พักหรือจะเช่ามอเตอร์ไซค์หาที่พักดีให้ทุกคนช่วยเลือก
เดินหาชิวๆเหรอ
เดินหาชิวๆโอ้โหอากาศสามสิบเก้าองศาทุกคนคะตอนนี้อยู่ที่เกาะล้านแล้วจะเดินหาที่พักหรือจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับหาที่พักดีให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะว่าทำยังไงกันดีภาวนาให้เพื่อนๆนะคะช่วยเลือกมอเตอร์ไซค์ให้เราด้วยเถอะ
คนดูเขารักคุณอยู่แล้ว
ไม่จริงเมื่อกี้ให้กินข้าวข้างทาง
เดินหาชิว
ชิวได้ไหมดูแดดไหม อยากเดินอ่ะ ทุกคนใจร้ายมากให้เราเดินหาอ่ะโอเคเราไปเดินหากันก็ได้ ใจร้ายกว่าเราจะเดินถึงหาที่พักได้อ่ะเราจะไม่ตายก่อนเหรอ เราขอยอมแพ้ mission นี้
ๆไม่ได้ไม่ได้
ไปฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่าเคยมาว่าตรงนั้นน่ะที่พักมันเยอะกว่า โอ้ยลบลบ โอ้ยลบลบ โอ้ my god เจ็บแทนเลยรถล้มต้องขี่ระวังนะคะมอเตอร์ไซค์อันตรายมากที่เกาะล้านนะคะทีมงานของเรานะคะเคยรถล้มที่เกาะล้านมาแล้วเราเราจะขึ้นภาพให้ดูโบ๊ะตรงนี้นะคะโบ๊ะนี่นะโบ๊ะนี่นะ <laughs> ขอโทษนะคะมีห้องว่างไหมคะแผ่นไม้บอกแล้วว่าเต็มค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าไม่มีจริงๆนะนอนนี่เลยโรงเรียน
มีอะไรจะฝากถึงคนที่บอกให้คุณเดินหาห้อง
ใจร้ายอย่าให้เจอนะบล็อกให้หมดคนพวกนี้ลาเล่นที่พักอาจจะเต็มเพราะว่าติดศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะต้องไปเช่ามอเตอร์ไซค์เพราะถามที่มีมอเตอร์ไซค์แล้วเขาบอกว่าถ้าเดินหาตายแน่ๆเพราะแต่ที่ไกลกันมากเลย ขอบคุณค่ะ
เต็มกราฟ
ห้องพักเต็มไหมคะ
เต็มครับผม ขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห บักบั่นสุดๆไปเลย สำหรับวันนี้นะคะทุกคน mission เรา fail ค่ะ fail แบบ fail เลยเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาห้าโมงห้าสิบสองแล้วเราต้องกลับพัทยาเพื่อไปหาที่พักที่นั่นแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำกันดีกว่าไปกันไปไปไป
เขาเนี่ยบ่นอยากกินกุ้งมาตั้งแต่ระหว่างขับรถมาแล้วนะกินข้าวครับ
กินกุ้งไหม
ฮะ ไม่ไม่กินกุ้งเปิดเปิดโพลก่อนถ้าอยากกินก็อ้อนวอนคนดู
กินกุ้งเถอะเหนื่อย
ไม่เราต้องตามใจคนดูไง
ทริปล่ม
ไม่ล่ม ต่อเลย
ได้ได้
ทุกคนคะก็กลับมาจากเกาะล้านแล้วนะคะเหนื่อยมากๆเลยเพราะทุกคนอ่ะให้ไปเดินหาห้องพักหิวมากอยากจะให้ทุกคนเลือกว่ากุ้งเผาหรือส้มตำดีให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยและแล้วนะคะแพ็คก็ได้กินกุ้งเผาดั่งใจหวังนะคะเพราะว่าเพื่อนๆใน ไอ จี นะคะใจดีไม่ได้กินกุ้งเผาอย่างเดียวเราจะมากินจิ้มจุ่มปูกินทุกอย่างเลยเพราะว่าหิวข้าวมากเลยตั้งแต่เช้าเราได้กินไก่ทอดข้างทางอ่ะที่ให้กินกันอ่ะหิวข้าวไปกินข้าวกันเถอะไม่ไหวละ และแล้วนะคะกุ้งก็มาปรากฏตัวตรงหน้าแพ็คจนได้นะคะรับสมัครคนแกะกุ้งค่ะ กุ้งหวาน อืมอร่อย
เกิน
อร่อยมากอ่ะ อืมอร่อย เบื่อแล้วจิ้มจุ่มอยากจิ้มเธอ
อะไรครับเนี่ย
จะมาให้ทุกคนช่วยเลือกหน่อยว่าเราจะกินของหวานดีไหมหรือเราจะกลับห้องไปนอนดี โอ้ยทุกคนเพื่อนใจดีให้เรากินของหวานด้วยดูสิ เอารวมมิตรค่ะ ลอดช่องแตงไทยมีเจอกันเพราะพรุ่งนี้เรามีภารกิจมาทะเลต้องทำอะไรมาทะเลต้องมาถ่ายรูปกับทะเลนะคะพรุ่งนี้เราจะทำภารกิจกันเจอพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย
มาได้แล้วครับได้เวลาแล้วฮะ
นี่หน้าสดเลยนะ
คุณจะไปไหนจะไปถ่ายรูป
ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเป่าผมเสร็จแล้วกำลังจะไปแต่งหน้าก็เลยมาถามทุกคนว่าจะแต่งหน้าจัดเต็มใส่คอนแทคเลนส์หรือหน้าสดใส่แว่นดีทุกคนช่วยโหวตหน่อยนะ คนใจดีมาก แต่งหน้าใส่คอนแทคเลนส์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่แว่น สี่โมงครึ่งละ เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์ แล้วก็มีเสื้อผ้าที่เราจะถ่ายในวันนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนเลือกว่าเราจะใส่ชุดไหนแล้วเราก็มาตรงนี้เป็นหาดรับเห็นทะเลแล้วดูดิข้างหน้าเห็นไหมแดดยังแรงอยู่เลยเราต้องรออีกนิดนึงมันยังแข็งอยู่พอการถ่ายรูปแล้วแสงมันแข็งอะทำให้ตาเราหยี นี่คือเป็นโรงแรมนะมันอยู่ในโรงแรมเลยข้างหลังตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ตัวคาเฟ่อยู่ในโรงแรมถ้าเราจะมาเราต้องมาโรงแรมอ่าชื่ออะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ละกันเราต้องเดินเข้ามาข้างใน ถึงทะเลละเห็นไหม เราจะให้เพื่อนๆมาเลือกชุดกันว่าเราใส่ชุดไหนดีระหว่างบิกินี่สีดำตัวนี้ กับเชิ้ตสีขาวตัวนี้เพื่อนๆเลือกตัวไหนกันนะคะตอนนี้ผลก็ออกมาแล้วนะคะ ก็คือเสื้อเชิ้ต
ชนะ
เปล่าแพ้
อ่ะ
บิกินี่บิกินี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างล่างให้ดูนะคะว่ารูปที่ออกมาเป็นยังไงแล้วก็ insert บรรยากาศรอบๆร้านของคาเฟ่นี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้เผื่อใครอยากมาตามนะคะไปดูกันไปตามกันไปถ่ายรูปดีกว่า โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะคะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะใครอยากให้แพ็คไปทำอะไร อี พี ไหนอีกหรือไปที่ไหนยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกตรงนี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย